พิธีวางศิลาฤกษ์อาคารพระราชทาน อาคารผู้ป่วยใน ห้า ชั้น โรงพยาบาลท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ ที่โรงพยาบาลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก นายสำเริงเอี่ยมสะอาด รองราชเลขานุการ ในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เดินทางมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารพระราชทาน อาคารผู้ป่วยใน ห้า ชั้น โดยมีนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายธนิตพลชยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วิทยาพลศรีลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก นายแพทย์ธวัชชัย ยิ่งทวีศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยางพร้อมคณะผู้บริหาร บุคลากรและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตากให้การต้อนรับ และร่วมในพิธีสำหรับโรงพยาบาลท่าสองยางเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าสองยางและพื้นที่ชายแดนใกล้เคียง เริ่มเปิดบริการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นโรงพยาบาลขนาด สิบ เตียงเนื่องจากมีผู้รับบริการเป็นจำนวนมากและเพิ่มขึ้นทุกปี จึงได้ยกระดับเป็น สามสิบ เตียงและ หกสิบ เตียง ในปัจจุบันดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชายแดนแห่งความสุข พัฒนาระบบบริการด้านสาธารณสุขชายแดน ให้มีคุณภาพ เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนทุรกันดารเข้าถึงบริการที่ได้มาตรฐาน